สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ เมื่อนี้ครับมาชี้เป้ารถตู้บรรทุกรถตู้สวยๆสภาพเดิมๆเป็นรถตู้ป้ายเขียวตั้งแต่ออกจากโชว์รูมกันเลยครับมาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆเพื่อว่าสนใจครับอยากได้รถ ตู้ทึบรถตู้สภาพเดิมๆไว้ใช้งานนะครับราคาบ่ต้องเว้าถึงสบายกระเป๋าครับฉบับแอ๋วนุแฟนเพจเอาติดตามชมเบิ่งกันเลยครับ นี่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 เลยครับนี่กับรถตู้สภาพเดิมๆออกจากโรงงาน ตัวนี้เป็นรถตู้ Hiace ปี สองพันสี่ นะครับทะเบียนนี่แหละครับนอเนนทอทหาร เก้าศูนย์เก้าแปด กรุงเทพมหานคร นาไส้อีกคันหนึ่งเลยบอกตรงๆเลยว่าสภาพหนึ่งในร้อยถ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี พี่ๆน้องๆสนใจอยากเอาไปเฮ็ดรถ camper van อ่าเป็นรถป้ายอ่าตัวนี้เป็นป้ายเขียวตะคลอดเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นป้ายเขียวจากโรงงานเลยอ่าสำหรับรถตู้บรรทุกคันนี้เอาสนใจเบิ่งรายละเอียดพร้อมๆกันครับจังคอยฟังราคาไปนำกันว่าน่าสนใจส่ำใดอันนี้ผมกสิพาเพื่อนๆ เอฟ ซี เบิ่งจากด้านหน้าฟังทั้งหน้าตากันซะก่อนนี่รอๆเหลาๆเอาการจังซี่ครับสำหรับรถตู้ Hiace ตัวนี้หลังคาต่ำนะครับปี สองพันสี่ เครื่องยนต์ดีเซลเครื่อง ห้า แอล ตัวนี้น่าเบิ่งน่าสนใจจังไดนี่ครับนี่เอา เดี๋ยวนี้ได้มาใหม่กำลังล้างครับกำลังทำความสะอาดให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเอาเบิ่งจากด้านหน้าไปสะก่อนครับฟังซ้ายมือนะครับนี่คือฟังผู้โดยสาร ตัวล้อนี่ครับนี่ฝาตบครับนี่พลาสติก โลโก้โตโยต้าเดิมๆเลยตัวนี้ครับเอาซุ่มรอภายใน สะอาดสะอ้านกันเลยครับ เอาเบิ่งไปเรื่อยๆครับพาชมไปตั้งแต่ทั้งหน้ารถเลย ตะเข็บประตู สีเดิมซ้ำใดครับนี่ให้เพื่อนๆชมเบิ่งกันไปพร้อมครับชมกันไปนำนี่ตัวนี้ครับนี่รูน็อตเอาเดิมๆเลยครับนี่ ร่องกีบ นะบ่มีรอยแกะนะครับ รถคันนี้ที่สำคัญบ่ทันได้เคยเฮ็ดสีมาเลยบันเถาะเป็นรถสภาพเดิมๆไม่เห็นแบบโอ้งามครับตัวนี้อ่าเป็นอีกคันหนึ่งที่อยากบอกเด็กเว้าสู้เพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆผู้ที่สนใจอยากได้รถตู้เป็นรถ camper van ไปเฮ็ดรถบ้านรถนอนรถที่พักมันเถาะนี่จังประตูนี่ครับนี่ด้านหน้าครับนี่ตัวนี้ นี่นะครับเดิมๆนะครับ ตัวนี้บ่ทันผ่านการเฮ็ดสีมาเป็นมือเดียวป้ายแดงครับตัวนี้นะครับมีประวัติพร้อมครับนี่นะครับเอา นี่คือสุ่มฟังประตูด้านซ้ายด้านผู้โดยสารส่วนเครื่องยนต์นี่กำลังทำการล้างสะอาดขัดสีสวีวัน เบาะนี่ถอดออกครับเบาะมีอยู่นะครับแต่ว่าถอดออกซื่อๆเพื่อทำความสะอาดนี่จังคอนโซลหน้ารถตัวนี้ครับ เอาเบิ่งความสวยงามเดิมๆครับคอนโซลหน้ารถสวยๆเลย <laughs> บ่แตกนะครับบ่มีรอยแตกคนเถอะ ตัวนี้แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนี่ตะคงตะเข็บผ้าเบิ่งกันใกล้ๆครับ ชมเบิ่งก่อนตัวนี้อาจจะพาเพื่อนๆเบิ่งละเอียดจักหน่อยหนึ่งนะเพื่อว่าให้ท่านได้ชมท่านว่าพี่ๆน้องๆที่ชมเบิ่งเนี่ยครับได้เห็นความเดิมของรถตู้คันนี้ครับตู้ Hiace นะครับนะตัวนี้ครับปี สองพันสี่ เครื่องยนต์ ห้า แอล นะครับเป็นเครื่องดีเซลนี่แผ่นเพจครับรหัสเดิมๆนะครับนี่คือแผ่นเพจของเพิ่นเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ห้า แอล เครื่อง สามพัน วันเถาะแต่ว่าเครื่องนี่บอกเลย เงียบกริบครับเครื่องนิ่งๆเลยครับนี่เดี๋ยวอาจจะมีติด ให้พี่น้องสตาร์ทให้เบิ่งนำมันเถาะ เครื่องยนต์นี่สตาร์ทเดี๋ยวให้เบิ่งพร้อมตัวนี้ถอดออกเบรกมือใส่ได้ครับแอร์ใส่ได้แต่ว่าทำความสะอาดอยู่กันเถาะเอาเบิ่งจากฝั่งซ้ายครับไล่มาทางประตูหลังกันสะก่อนเสียงปริดประตู <laughs> กึบๆกันเลยครับนี่เอา เบิ่งกันไกลๆชมกันเบิ่งก่อนครับนี่ว่าความเดิมของรถตู้ตัวปี สองพันสี่ มือเดียวป้ายแดงครับนี่ป้ายเขียวออกจากโรงงานครับเบิ่งหิ้มประตูครับขอบประตูครับ บ่สอดนะครับบ่มีสอดนะครับ หลังคา ครับเดี๋ยวเบิ่งหลังคาครับ หลังคาสวยนะครับ หลังคาสวย นี่ตัวนี้นะครับ ภายในครับแอร์มีแอร์หลังนะครับ แอร์หลังมีพร้อมครับ แอร์หลังเย็นนะครับ นี่คือสภาพภายในครับโล่งๆสิเลยเพื่อนครับเอาปิดประตูให้เบิ่ง โอ้โหประตูเกรึบเกรึบนี่เอานั่นครับนี่ให้เบิ่งกันประตู โอ้สุดยอดครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ ฟังเสียง ขอให้เบิ่งเลยครับ ว่าเสียงเดิมๆครับนี่ เอาล้อหลังทั้งหลังครับผม ซุ่มล้อหลังนี่ก็ แห้งๆเลยเอาเบิ่งช่วงล่างครับ ช่วงล่างให้เบิ่งช่วงล่างกันสักก่อน นี่ ฮึบนั่น ช่วงล่างครับล้อหลังครับ สีสันสวยๆ ฝาท้ายเดิมๆนะ นี่ครับผ้าไล่เบิ่งตะเข็บไทยฝาท้ายสักก่อน ตัวนี้ตัวนี้เบิ่งดูครับ น็อตยังบ่ทันได้ขยับเลยนะครับฝาท้ายสำหรับฝาท้ายรถคันนี้มันเถาะ นี่ ตัวนี้น็อตเดิมๆสวยๆเลยครับ บ่ได้เชียร์นะครับเพื่อนๆแต่ว่ารถคันนี้เป็นรถเดิม เดิมล้านเปอร์เซ็นต์วันเถาะครับเอา สำหรับเพื่อนๆสนใจรายละเอียด นี่เบิ่งกันใกล้ๆชมกันไปจ่อๆเลยครับนะ ให้เบิ่งไปนำเบิ่งช่วงล่างครับมีล้ออะไรพร้อมครับ ช่วงล่างทั้งหลังนี่แห่งคีนคีนวันเถาะเอา นี่ครับ ฝาท้ายฝาท้ายปิดดูซิ ปิดให้เบิ่งครับ เฮ้ เกือบเกือบครับผม นี่ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี สนใจไปเฮ็ดเป็นรถ camper van อ่าเป็นรถนั่งรถบรรทุกตัวนี้ครับบ่ต้องไปแก้เรื่องทะเบียนนะครับ ราคากำไรกันกับแบบสบายกระเป๋า อ่า ตัวนี้ซุ้มล้อหลังครับฟังผู้โดยอ่าฟังผู้ขับนะครับฟังขวามือ ตัวนี้ดูก่อนครับนี่ แหนบเดิมๆครับนี่ เอาชมกันเบื้องก่อนครับ อืม ช่วงล่าง ครับ ช่วงล่างให้เบิ้งเลยนี่นี่ ชมไปน้ำกันครับ อืม ช่วงล่างรถคันนี้กำลังทำความสะอาดนะครับเพิ่งได้มาเพิ่งเอาเข้ามา สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆสนใจ อยากได้รถตู้สภาพสวยๆรถตู้ราคาประหยัดตัวนี้ครับนี่ขออนุญาตแนะนำกันเลย นี่ครับเบิ้งขอบประตูครับ ขอบประตูเดิมๆนะครับดูตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับ รอยต่อตรงนี้นะครับนี่อ่าขอบประตูเดิมๆเลย นี่ แผงประตู สวยๆครับบ่แตกนะครับ เครื่องโอเค อืม นี่นะครับคอนโซลคอนโซล ใส่ได้ครับผม นี่ปิดประตูกรึบกรึบเลยวันเถาะ <laughs> เอา นี่ ตัวนี้สภาพเบิ่งกันภายนอกบัดนี้รอบๆคันครับ รอๆจังสี่เลยวันเถาะตัวนี้สวยครับรอสีสันเดิมๆสำหรับท่านที่ชอบรถเดิมๆรถสภาพออกจากอู่จากออกจากโรงงานนี่นะครับรถคันนี้แอลนูแฟนเพจขอแนะนำกันเลย อ่าแต่ว่าสนใจติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับ เอาบัดนี้สิติดเครื่องสตาร์ทให้ฟังเบิ่งครับว่าเสียงเครื่องแน่นแน่นซ้ำใด <laughs> นี่ครับ รถคันนี้แอร์เย็น เออ แอร์เย็นเพลงเพราะเพิ่นว่า อืม นี่นะครับ เบิ่งความนิ่งของเครื่องยนต์ครับสตาร์ทแล้วนะครับนี่ สำหรับตัวเครื่องตัวนี้เครื่อง ห้า แอล นะครับ เครื่อง ห้า แอล เดี๋ยวเบิ่ง ควันบ่ นี่ครับ บ่ควันนะครับ ไม่ควัน สุดยอดครับเครื่องแน่นๆนิ่งๆใช้งานได้แบบสบายเลย เอานี่แหละครับเครื่องสภาพทั่วไป สนใจรายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอส่วนราคาขายกันอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเอาย้ำอีกที่ครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเอามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับ